ดีนะครับ ทุกท่านวันนี้เรามาพบกับเอ่อมาพบกับน้ำพริกมอญหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อืมดูครับดูคน ดูคนทำนะครับ คนทำโอ้โหนะครับใช้ได้เลยครับ นะครับผ้าถุงสวยเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับน้ำพริกนะ <laughs> นะครับ ไม่รู้รสชาติเป็นยังไงเนาะนะครับ จะจัดจ้านไหม นะครับ แต่ที่ในกระบวนการทำคือมีการทำให้ดูเลยนะครับเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะ
ลักษณะนี้
ก็น่าจะน่าจะน้ำพริกก็ต้องมีพริกอะเนาะมีมีอย่างอื่นบ้างไหมนะปลาร้ามีอะไรใส่ไหม
มีค่ะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่ต้องมีกะปิ แล้วมีปลาร้านิดนึง
อืม
แล้วก็จะมีหอมเผากระเทียมเผาพริกเผา
อ
พริกคั่วเราเนี่ยนะแล้วมาตำปนกัน
ื ม
แล้วก็กะทิใช้กะทิด้วย
อ๋อ
แล้วก็ต้องผัดผัดด้วยกะทิ
อ่ะคนไหนไม่เคยเห็นก็เห็นนะครับเพราะผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละตั้งแต่อยู่อุทัยมายี่สิบปีนะครับ
อันนี้
น้ำพริกมอญนะครับ
อันนี้ อ่า
นี่คือเวลาเราเคี่ยวเสร็จมันจะเป็นอย่างนี้เหรอฮะ
ค่ะนั่นแหละคือเสร็จแล้วนะ
อ๋อ อ่ะนะครับทีมงานของเราครับอันนี้มาจากที่ไหนอะอำเภอไหนครับ
น้องฉางค่ะ
อ๋อตรงที่อย่าบอกนะที่นาอำแดงอะไรปะ ไม่เกี่ยวกันเนาะ
ค่ะ
<laughs> ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกัน
อ่าโอเคนะครับอันนี้มาจากหนองฉางแล้วน้ำพริก มอญนะครับดูครับแต่ละคนอุ้ยดูนะครับเนี่ย ยอดสุดยอดนะครับแต่ละคน เยี่ยมเลยนะครับ